โอ้โหกินเพลินเลยนะ แหมมีความสุขจ้ะ นี่ เต่าตัวใหญ่มากเลยนะฮะฟาบงับ ปั๊บนี่ แหละอาหารในธรรมชาติทั้งเต่าทั้งปลาชอบกันทั้งนั้นเลย โอ้ยแย่งกันไอ้รุนแรงไปลูก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่ารุนแรงกัน แม่ ค่อยๆแบ่งกันของมีเยอะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้วันว่างๆของน้าเล็กนะ มาหาภารกิจทำดีกว่านะ อยู่ว่างๆนะ มีภารกิจเนี่ย มาเลี้ยงอาหารเต่าเลี้ยงอาหารปลาในธรรมชาตินะ ต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้ก็คือต้นพุทรานะพุทราบ้านๆเรานะ เขาจะมีลูกหล่นร่วงมาเพียบเลยนะ เนี่ยน้าเล็กก็มาชอบกินต้นนี้แหละนะ เก็บกินนะ แต่มันเยอะมากนะเก็บกินก็คงไม่หวานไม่ไหวอะนะ กินไม่กี่ลูกก็อิ่มแล้วนะก็แบ่งให้เต่าให้ปลากิน เพราะเต่ากับปลาเนี่ยเขาชอบนะ มันร่วงลงก็ปลาก็มาโฉบนะเก็บกินนะ ร่วงลงบนพื้นเต่าขึ้นจากน้ำนะมาหาเก็บกินตรงนี้เลย นะบนพื้นเราแถวเนี้ย เดี๋ยวไปดูกันฮะนั่นเรียกว่า เขาจะกิน อาหารที่เราให้หรือเปล่า ภารกิจของน้าเล็กก็นี่แหละฮะ ลูกพุทราที่กำลังร่วงอยู่ตาม พื้นนี่แหละนะ เนี่ยเดี๋ยวหาเก็บเนี่ยฮะเนี่ย เดี๋ยวเราจะโยนให้ เต่ากับปลา นี่ลูกพุทราเราก็กินได้นะ ลูกไหนที่มันเขียวๆนะแล้วก็กินนะ ก็แบ่งกันกินกับเต่านี่แหละ อยู่กับธรรมชาตินะ นี่เรามาเพิ่มวิตามินซีให้ร่างกายเพราะช่วงนี้ ร่างกายเราต้องการวิตามินซีในการ ต้านกับไวรัสนะ หลายคนก็คงรู้ดีนะ อย่าลืมฮะผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงก็จะช่วย ต้านไวรัสได้ด้วยนะ นี่ฮะ เดี๋ยวน้าเล็กจะโยนให้เต่านะเดี๋ยวไปดูกันว่าเต่าจะมากินหรือเปล่าน้าเล็กได้ เต็มกำมือเลยนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะลองเหวี่ยงเข้าไปเหวี่ยงไปนู่น เนี่ยนะคอยดูนะ นู่นโยนไปนู่นละ นะลูกมันจะลอยนะ ดูว่าจะมี เต่ามากินหรือเปล่า โอ้โหไม่ทันเต่าแล้วนี่ปลาอันนี้ก็เป็นปลาตะเพียนฮะ นี่แหละปลูกต้น พุทรานะพุทราบ้านเรานี่แหละ ไว้ริมคลองเนี่ยมันก็จะเป็นให้ร่มเงากับปลาด้วยแล้วก็ยัง ให้อาหารด้วยนะ นี่แหละเรื่องของธรรมชาตินะ นั่นฮะเห็นไหม ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ที่ขึ้นมางับนะ โอ้ เต่าก็นะ จ้องอยู่จ้องอยู่นะเดี๋ยวเตรียมมา เดี๋ยวน้าเล็กจะ มาอีกชุดหนึ่งแล้วนะ ได้โอ้โหเพียบเลยทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กผสมปนเปกัน เดี๋ยวน้าเล็กจะ เคลี้ยงไปอีกชุดหนึ่งนะเคลี้ยงไปไกลๆกว่าเดิม โน่นนะ เราคอยดูว่า จะมี นะ ตัวไหนโอ้โหโน่นโน่นฮะ งับแล้วนะปลางับ โฉบเฉี่ยวกันละ นี่แหละฮะนั่นฮะลาบเรียบร้อยทางซ้าย นะการทำบุญของเรามันไม่จำเป็นที่จะต้อง เป็นเงินเป็นทองนะ อยู่ในธรรมชาติเนี่ยเราก็หา อาหารที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ย เพียงแต่ว่าปลาเขาไม่สามารถที่จะขึ้นมาหา มาเก็บลูกพุทราข้างบนได้นะ ถึงแม้มันหล่นมันร่วงอยู่ข้างบน มันก็ เน่าเปื่อยไปธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บไปให้ปลาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะ อยู่ข้างบนก็เป็นปุ๋ยได้นะโอ้ไหนเต่างับละ เป็นปุ๋ยได้เหมือนกันอยู่ข้างบน แต่ว่า ถ้าประโยชน์สูงสุดเนี่ยให้ปลากินเป็นอาหารให้เต่ากินเป็นอาหารเนี่ยก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเห็นไหม เนี่ยเราอยู่อย่างนี้เราก็มีความสุขแล้ว นะ อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้แหละ จิตใจเราก็ผ่อนคลายนะเนี่ยอยู่ใต้ร่มไม้สบายๆจิตใจสบายนะ ไม่ต้องไป กังวลไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะ ยิ่งถ้าเราอยู่ ในห้อง ในกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็ยิ่งคิดแต่มองหาแต่เพื่อนมองหาแต่ฝูง มองหาแต่สังคมนะเพราะว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะต้องมีเพื่อนนะ เดี๋ยวชวนเพื่อนไปกินนู่นกินนี่นะเกิดความเสี่ยงอีกนะ นี่นะอยู่กับธรรมชาติแบบน้าเล็กเนี่ยสบายสบาย เห็นไหมฮะนูน ยังไงล่ะเต่าเห็นไหมฮะเดี๋ยวน้าเล็กโยนให้อีกเที่ยวหนึ่ง เห็นไหม เขามองหาแล้ว นี่ ปึ๊บปึ๊บเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อัพนี่เห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นเขากินได้เราก็มีความสุขนะ เนี่ย เห็นไหมฮะ หลายคนดูคลิปนี้ก็จะมีความสุขไปกับผมด้วย นะตรงนั้นก็ปลากำลังจ้องแล้วนะ ปั๊บเดี๋ยว ปลาก็จะงับเลย งั้นนี่เต่ามาอีกตัวหนึ่ง พอเขา เงยหัวขึ้นมองแล้วว่าโอ้ยนุ่นปลาเอาไปกินแล้ว เต่ามัวแต่ช้านะ ปลาไปกินก่อนแล้ว นี่ฮะ น้าเล็กก็โยนไปซะเยอะเลย ก็ดูเขา มีความสุขกันฮะโน่นตัวเล็กตัวใหญ่ ไม่ต้องแย่งกันฮะทีนี้ เนอะปลาก็กินเต่าก็กินเอา ลูกมีเยอะนะ เนี่ย ดีกว่าที่เราจะปล่อยให้ก็กินพวกพลาสติกไง นี่แหละหาผลไม้อะไรให้เขากินได้ คือถ้าเราไม่โยนให้นะ เต่าก็จะขึ้นมาบนบกเลยนะขึ้นมาเก็บกินข้างบนเลย พอคนมาปุ๊บเขาก็จะวิ่งลงนะ เพราะนั้น ไม่ต้องกลัวนะว่าเฮ้ยเราเอาอาหารที่ เขากินไม่ได้แล้วเอาไปให้หรือเปล่านะ คือธรรมชาติของเขาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย น้าเล็กเห็นหมดแล้วนะ เราไม่โยนให้เขาเขาก็จะขึ้นมาข้างบนมาเก็บกิน นะเห็นไหม โอ้โหสนุกสนานกันเลย นะมีความสุขนะเนี่ยเลี้ยงปลาแบบธรรมชาติเราไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะเพียงแต่ว่าเรารู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่รอบๆตัวเราให้เป็นประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะธรรมชาติเขาจะสอนเราเองนะ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ